สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้คำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาโดยภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของคุณนั้นจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอังคารค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากดาวพระอังคารในขณะนี้มักจะมีการโคจรที่ผิดปกติ โคจรวิปริตค่ะ โคจรเดินสลับเข้าราศีมิถุนบ้าง โคจรสลับเข้าราศีกรกฎบ้าง ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเกิดปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในด้านการทำงาน ปัญหาทางด้านอารมณ์ การกระทำ หรือการตัดสินใจที่อาจจะผิดเพี้ยนไป เนื่องจากดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเอง ไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวธาตุไฟค่ะหากชาวลัคนาราศีกรกฎจะทำอะไรหรือจะตัดสินใจอะไร คุณก็อย่าเร่งรีบรีบร้อนจนเกินไปนะคะ ดาวธาตุไฟที่กำลังโคจรผิดปกติในครั้งนี้ อาจจะส่งผลเสียผลร้ายต่อเจ้าชะตาก็เป็นไปได้ การที่คุณทำอะไรรีบร้อนมากจนเกินไป อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น เกิดความเสียหาย เกิดความผิดพลาด ตกหล่น หรือหลงลืมบางสิ่งบางอย่างก็ได้ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ก็ถือว่ายังโคจรอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ยังส่งผลดีต่อด้านการเงินการทองให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ แม้ว่าคุณจะเจอกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่ยุ่งยากลำบากใจ สมัยก็มองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะสามารถรับมือและจัดการได้ค่ะ เรามาพิจารณาในด้านอื่นๆกันบ้างนะคะ เริ่มที่ประการแรกก็คือเรื่องของการทำงานค่ะ ในระยะนี้ความคิดความอ่านของชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะคำว่าแปรปรวนมันหมายถึงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้เมื่อเช้าคิดในด้านการงานอีกแบบหนึ่งตกเที่ยงอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งตกเย็นอาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะและคำว่าการงานในหลักโหราศาสตร์มันไม่ได้หมายถึงงานที่ทำแล้วจะได้เงินได้ทรัพย์มาเพียงอย่างเดียวแต่มันยังหมายถึงภารกิจหน้าที่ที่คุณจะต้องดูแลและรับผิดชอบอย่างเช่นงานบ้านอย่างเช่นการดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในครอบครัวของคุณเป็นภารกิจหน้าที่ทางบ้านเป็นกิจกรรมเป็น activity เป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องกระทำนี่ค่ะคือความหมายของคำว่างานในหลักของโหราศาสตร์มันไม่ได้หมายถึงงานออฟฟิศงานประจำหรือธุรกิจการค้าการขายเพียงอย่างเดียวซึ่งในช่วงนี้ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนการงานของคุณมีการโคจรผิดปกติผิดแปลกไปจากที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยากใจเกี่ยวกับการงานเข้ามาที่คุณจะต้องคิดที่คุณจะต้องประเมินที่คุณจะต้องเข้าไปดูว่ามันเกิดปัญหาตรงไหนจะอุดรอยรั่วตรงไหนมันเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้ทบทวนงานของตัวเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามข่าวดีของชาวกรกฎก็คือทุกๆกิจกรรมทุกๆภารกิจหรือหน้าที่การงานที่คุณทำแล้วได้ทรัพย์นั้นน่ะมักจะมีคนช่วยเหลือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะก็จะมีลูกน้องบริวารมีเพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือคอย support เป็นอย่างดี หรือถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลูกน้องบริวารก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยชี้แนะแนวทางคอยให้โอกาสนะคะส่วนถ้าเป็นภารกิจทางทางด้านทางบ้านการทำความสะอาดบ้านการรับผิดชอบคนในบ้านต่างๆนานาก็จะมีคนในครอบครัวนี่แหละค่ะช่วย support ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าคุณต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณมีพี่น้องสามคนนะคะคุณต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยหรือไม่สบายหรือชราภาพเนี่ยอาจจะ ได้รับเงินจากพี่น้องอีกสองคนที่เขาช่วยจุนเจือมาแบบนี้ก็ได้นะคะคือได้รับการ support อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่าย หรือมีคนคอยเป็นธุระจัดการเรื่องราวต่างๆให้ เพียงแต่ว่าในบางครั้งชาวลัคนาราศีกรกฎบางทีเนี่ยก็ดูเหมือนว่างานที่คุณทำหรือภารกิจที่คุณทำมันอาจจะมีปัญหามันเป็นเพราะอารมณ์ของคุณไม่นิ่งค่ะ ที่ทำให้คุณอารมณ์หงุดหงิดง่ายที่ทำให้คุณอารมณ์ไม่นิ่งมันก็เกิดจากการแปรปรวนของดวงดาวส่งผลมากระทบต่ออารมณ์ของคุณ จนบางครั้งทำให้ชาวกรกฎเนี่ยอาจจะดูหงุดหงิดง่ายใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งก็อาจจะทะเลาะกับคนรอบข้างอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ และสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎบางคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อยากจะออกจากจุดเดิมที่เป็นอยู่ อยากจะย้ายสาขาย้ายแผนกย้ายตำแหน่ง อยากจะออกที่เดิมไปทำที่ใหม่ ก็ต้องขอบอกว่าช่วงนี้ยังไม่เหมาะ ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องอดทนให้มาก รอบคอบให้มาก คิดให้ละเอียดถี่ถ้วน การที่คุณโยกย้ายออกไปแล้วมันไม่ได้หมายความว่าที่ใหม่จะดีกว่าที่เก่า อาจจะแย่กว่าที่เก่าก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในด้านการเงินการทองกันบ้างนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คุณจะมีโชคมีลาภจากคนอายุน้อยกว่าค่ะ คนที่เขาอายุน้อยกว่าคุณจะมาส่งเสริมเรื่องโชคลาภให้กับคุณ จะนำพาความโชคดีมาสู่ธุรกิจการงานของคุณ ให้มีความคืบหน้านะคะ อาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ที่อายุน้อยเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นได้ลักษณะนี้เป็นต้น ในช่วงปลายเดือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเงินเข้ามาคล่องตัวมากยิ่งขึ้น บางทีมันอาจจะเป็นเงินจากการค้าการขายเงินทางออนไลน์ ทางไกลทางต่างประเทศ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เด็กการเงินการธนาคาร ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความบันเทิงความสนุกสนาน อันนี้จะส่งผลดีในด้านการเงินให้กับคุณเป็นอย่างมาก เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับของใหม่ของถูกใจ จะได้ของชิ้นใหญ่เข้ามาครอบครองด้วย หรือบางทีอาจจะได้ของฝากได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อย นะคะ แต่ส่วนมากเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆคนหลายๆท่านก็ยังมีรายจ่าย กับครอบครัวค่อนข้างเยอะนะ เหมือนกับว่าคุณต้องเป็นผู้ที่แบกรับภาระ ให้กับใครหลายๆคนในครอบครัวหรือใครบางคนในครอบครัวก็ได้ ซึ่งมันเป็นภาระที่ค่อนข้างหนัก อาจจะต้องไปรับผิดชอบหนี้สินแทนญาติพี่น้องก็ได้ ตรงนี้ต้องดูให้ดี บางทีไปช่วยเหลือเขามากๆกลายเป็นว่าเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ ก็อยากจะให้ชะลอหน่อยนะคะ ในเรื่องของการใช้เงินก้อน ต้องรู้จักวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะ ส่วนในแง่มุมของสุขภาพค่ะ ให้ระมัดระวังภาวะความเครียด เรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระดูก เข่า คอบ่าไหล่ กระดูกทับเส้นประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ช่วงเนี้ย ความรักอาจจะมีเกณฑ์น้อยอกน้อยใจนะ ใคร ใครที่มีคู่หรือคนรักอยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์น้อยอกน้อยใจคู่หรือแฟนของตัวเอง ต่างคนต่างทำงานต่างคนไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือบางทีนะคะ อาจจะไม่ได้มาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจนคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนครั้งก่อนไม่เหมือนช่วงแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นบ้าง ก็อยากจะให้ค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาเรื่องของความน้อยใจมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าคุณน้อยใจแล้วคุณโวกเวกโวยวายมันจะไม่น่ารัก ถ้าน้อยใจแล้วพูดจากันดีๆมันจะน่ารักกว่า เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ mood and tone ของคุณด้วยสำหรับชาวกรกฎนะคะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีก็จะดีกว่านั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวกรกฎท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้คำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาโดยภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดวงชะตาของคุณในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ถือว่ายังมีดาวหลายดวงที่ยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนการเงินหรือเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็มีดวงดาวที่เอื้อประโยชน์อยู่ในสองภพเรือนนี้ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นก็ถือว่าส่งผลต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก เพราะในช่วงปลายเดือนตุลาคมดาวพระอาทิตย์ก็ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล ซึ่งการมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างชัดเจน การที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีตุลอยู่ในเรือนสหัชชะนี้จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้พบปะ จะได้เข้าสังคม จะได้เจอผู้คน จะได้เดินทางค่อนข้างบ่อยค่ะ อีกดาวดวงหนึ่งที่ส่งผลดีต่อตัวคุณเป็นอย่างมากคือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวพระพุธนะคะ โคจรอยู่ในภพเรือนที่ดีค่ะ และดาวพระพุธก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจา วาทศิลป์ เพราะฉะนั้นการพูดการจาจะนำพาลาภผลและความสำเร็จมายังชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณก็ต้องรอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ในระยะปักหลังนี้มันก็มีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเสีย หรือเสียเงินไปกับคนที่อายุมากกว่าคุณด้วยนั่นเองค่ะเรามาพิจารณาในแง่มุมอื่นๆของชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ประการแรกนั่นก็คือเรื่องของการทำงานค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นให้ความทุ่มเท โฟกัสไปที่เรื่องของการงานมากขึ้น ซึ่งมันเป็นผลดีต่อตัวคุณอย่างมากนะคะเพราะในระยะนี้นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายการทำงาน งานประจำธุรกิจส่วนตัว การค้าการขาย หรืออยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา คุณจะค่อนข้างมีสมาธิดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนหลายๆท่านสามารถจดจ่อในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำได้ดี บางคนนะคะทำงานวาดเขียนศิลปะนักเขียนนะคะหรือทำงานออนไลน์ ต้องใช้ความคิดต้องใช้ไอเดียค่อนข้างมากช่วงเนี้ยก็จะเป็นผลดีต่อตัวคุณ เพราะคุณจะมีไอเดียมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่น ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ จนทำให้ผลงานของคุณมันออกมาโดดเด่น มันเป็นช่วงที่การงานของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียว ยิ่งคุณโฟกัสกับงานมาก คุณให้เวลากับงานมาก ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับกลับมา มันก็จะดีตามเช่นกัน แต่ในขณะเดียวกันค่ะแม้ว่าคุณจะทุ่มเทไปในด้านการงานมากเท่าไหร่ มันก็ยังมีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองไม่เห็นความทุ่มเทของคุณตรงนี้ บางคนอาจจะตัดสินคุณไปในทางที่ผิด หรือเขาอาจจะไม่ชอบคุณ หรือเขาอิจฉาคุณหรือเปล่าตรงนี้สมัยไม่มั่นใจ แต่ว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้ ที่คุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานอาจจะเป็นหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาของคุณก็ได้ หรือเพื่อนร่วมงานที่เขาอายุมากกว่าคุณก็ได้ ไม่เช่นนั้นอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะหรือมีปากเสียงกับลูกค้าที่มีความอาวุโส ต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะคะ ซึ่งการมีปัญหากับบุคคลในที่ทำงานเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดความเบื่อหน่ายในการทำงานค่ะ ส่งผลทำให้คุณเกิดความกังวล ทำให้คุณปวดหัวมีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่ต้องแก้อีกแล้ว สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำได้ดีเลยนั่นก็คืออย่าพยายามต่อปากต่อคำค่ะ พยายามนิ่งไว้ อย่าพูดอย่าถกเถียงจะดีที่สุด ไม่ได้หมายความว่าการนิ่งจะเป็นการยอมรับไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าเราจะพยายามไม่ต่อปากต่อคำปัญหามันจะได้ไม่ลุกลามใหญ่โต ส่วนเรื่องราวดีๆทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือ คุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดีค่ะมี connection ที่ดี มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้ดีลงานกับเจ้าใหญ่ คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการทำงานเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ การที่ดาวโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ การพูดการเจรจาวาทศิลป์ของคุณมันค่อนข้างสำเร็จ ระยะนี้ลองสังเกตดูดูดีๆนะ อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณให้คุณไปพูด เพื่อติดต่องานให้ ให้คุณไปพูดไปบอกกล่าวญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงของคุณให้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครเปิดร้านใดร้านหนึ่งเปิดใหม่นะคะ เขาอาจจะมาบอกคุณก็ได้ ช่วยแนะนำบอกต่อให้หน่อยนะ ชาวสิงห์มีญาติบอกญาติมีเพื่อนบอกเพื่อนนะ ประมาณนี้ คือคุณมักจะได้รับเกียรตินั้น จะเป็นคนคนนั้นที่มีคนมาฝากบอกต่อคุณ เขามองเห็นว่าคุณมีเครดิตที่ดี เขามองเห็นว่าคุณรู้จักคนเยอะ เขามองเห็นว่าคุณอัธยาศัยดี ช่วยแนะนำช่วยบอกต่อได้ และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตา ประมาณนี้นี่เป็นบุคลิกของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้ หรือบางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหัวหน้างาน เขาก็มองว่าคุณน่าจะรู้จัก คนที่มีขั้นมีตำแหน่ง คนที่มีหน้าที่การงานดีๆ จะได้บอกต่อลูกน้องบริวาร หรือคนรู้จักให้มาอุดหนุนร้านของเขา ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือ แต่ส่วนมากก็จะเป็นความช่วยเหลือที่คุณสามารถช่วยได้ และเต็มใจช่วยนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาพิจารณาที่ด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในระยะปักหลังของเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นถ้ามันเป็นปัญหาที่คุณก่อมันก็ยังโอเคถูกไหมคะ เพราะเราเป็นคนสร้างปัญหานี้เราต้องรับผิดชอบ เราต้องแก้ไข แต่กลับกลายเป็นว่าในระยะปักหลังเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหาให้คนอื่น ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพนะคะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลาน ช่วงนี้ลูกหลานอาจจะไปทำข้าวของเครื่องใช้ของใครพังชำรุดเสียหายหรือเปล่า แล้วคุณต้องไปชดเชยค่าเสียหายเหล่านั้น เนี่ยค่ะเพื่อให้คุณมองเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะ อาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบ หรือนำเงินไปในส่วนต่างๆ ที่คุณอาจจะไม่อยากจะเสียไม่อยากจะจ่ายก็ได้แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่า จากเด็กจากคนท้อง จากสัตว์เลี้ยง จากบริวารของคุณลักษณะนี้ค่ะ หรือบางทีนะคะ ชาวสิงห์อาจจะให้คนท้องหรือเด็กหยิบสลากให้นะคะ หยิบเลขรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ยนะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นข่าวดีในด้านการเงินให้กับคุณเลยคือเรื่องของการค้าขายนะใครที่ทำการค้าการขายในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้ดีลงานหรือดีลธุรกิจกับลูกค้ารายใหญ่ หรือมีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดความคึกคักทางการค้าการขาย เกิดความคึกคักทางธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าต้องรอบคอบให้ดีนะคะ ถ้าคุณมีการเซ็นสัญญาหรือมีการตกลงมีข้อเงื่อนไขอะไรบางอย่าง ให้ระมัดระวังคนจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อตัวคุณ บางทีสัญญาหรือเงื่อนไขมันอาจจะไม่ใช่ทางคุณ มันอาจจะเป็นทางของเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ให้ผลประโยชน์แก่คุณอย่างชัดเจน มันเป็นผลประโยชน์ของคนอื่นมากกว่า คุณต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะ แล้วก็ช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนี้ให้ระมัดระวังการถูกหยิบยืมจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เกิดความอึดอัดใจเป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ ในระยะปักหลังนี้จะมีเกณฑ์เกิดอาการแพ้ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ ซึ่งคนอาจจะซึ่งคุณอาจจะมีโรคภูมิแพ้เป็นโรคประจำตัวของคุณอยู่แล้วก็ได้ หรือบางคนอาจจะแพ้อากาศ บางคนนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตา หรือบางคนมีอาการนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่นนะคะ ต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม และในคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะใช้คำพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์ไทย และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ ในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาโดยภาพรวมของแต่ละลัคนาราศีจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ดวงชะตาของคุณในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์ ได้ออกจากการเจอกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรูแล้วนะคะ ในช่วงปักหลังนี้ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปาก ดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสาร เมื่อโคจรแยกออกกันแยกออกจากดาวคู่อริคู่ศัตรู ก็จะส่งผลดีต่อด้านคำพูด ส่งผลดีต่อด้านการเจรจา ส่งผลดีต่อตัวคุณในด้านต่างๆ จะเป็นในเรื่องของการทำงานเรื่องของสุขภาพและการเงินด้วย คำพูดของคุณจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพียงแต่ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีกันอาจจะต้องพึงระมัดระวังการกระทำบางอย่างของตัวคุณ เพราะดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ โคจรอยู่ในเรือนสุภะของเดือนของดวงชะตาก็จริง แต่ว่าอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเดินวิปริต เดินถอยหลัง เดินพักองศา จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ การที่คุณเชื่อคนอื่นง่ายอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณ ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์โคจรวิปริตแบบนี้ควรกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ใช้เหตุใช้ผล อย่างมงายหรือว่าอย่าไปเชื่ออะไรใครมากจนเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้เราเสียหายได้ในภายหลัง อาจจะทำให้เรานั้นเดือดร้อนเอง นะคะแล้วในช่วงที่ดาวพระพุธเข้มแข็งแบบนี้อยากจะให้คุณใช้ปากใช้วาทศิลป์ในการสื่อสารในการเจรจาในการทำงานให้ก่อเกิดประโยชน์มากที่สุด อย่าใช้คำพูดในทางเสียเสียหายหายคืออย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร อย่าไปติฉินนินทานินเอ่อหรือหรืออย่าว่ากล่าวคนอื่น ควรจะพูดในเชิงสร้างสรรค์แสดงความคิดในเชิงสร้างสรรค์จะเป็นประโยชน์กว่านะคะเรามาพิจารณาในด้านต่างๆกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีกันประการแรกเลยคือเรื่องของการทำงาน ในระยะปากหลังของเดือนตุลาคมตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปคุณจะมีข่าวดีเรื่องของงานเข้ามาค่ะ มักจะได้รับการช่วยเหลือ support จากคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนเพศหญิงหรือเพศชาย คุณอาจจะมีเพื่อนเพศชายหรือว่าเป็นหัวหน้างานผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะคอย support คอยช่วยเหลือคอยชี้แนะแนวทาง ซึ่งชาวลัคนาราศีกันการงานของคุณในระยะปักหลังเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ และชาวลัคนาราศีกันบางคนเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศเครดิตความน่าเชื่อถือจะเป็นที่ยอมรับมากขึ้นยิ่งถ้าคุณอยู่ในวงการอออนไลน์นะคะอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียทำแพลตฟอร์มต่างๆหรืออาจจะเป็นคนค้าขายอย่างนี้ก็ได้ร้านของคุณก็จะได้รับความน่าเชื่อถือ ลูกค้าก็จะบอกปากต่อปากว่าคุณเอาของที่ดีมาขายเอาของที่มันมีคุณภาพมาขายเขาจะพูดบอกปากต่อปาก ให้คุณเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะนั่นก็หมายถึงเรื่องของความซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้านะแม้ว่าราคาที่คุณขายอาจจะสูง กว่าร้านอื่นๆสักนิดนึงแต่ของคุณดีมีคุณภาพเขาก็จะบอกต่อและเข้ามาอุดหนุนคุณอย่างแน่นอน ซึ่งในระยะนี้เรื่องของชื่อเสียงโดดเด่นมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการใดสายงานใดขอให้คุณรักษามาตรฐานชื่อเสียงของคุณอันนี้เอาไว้หากบางคนบอกว่าฉันเป็นพนักงานประจำฉันจะรักษาชื่อเสียงของฉันทำไมอาจจะเป็นชื่อเสียงในแง่มุมดีๆอันเอ่อเรื่องอื่นๆของคุณก็ได้อย่างเช่น คุณมีความโดดเด่นในแง่มุมของการพูดการเจรจาอาจจะมีคนมาบอกคุณให้ไปเป็นพิธีกรในการประชุมตรงนั้นงาน present ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรและหน่วยงานได้ ชาวลัคนาราศีกันให้ระมัดระวังปัญหาจากบริวารหรือคนอายุน้อยกว่า ในช่วงนี้นะคะจะมีลูกน้องบริวารหรือคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณอาจจะสร้างปัญหาบางอย่างให้กับคุณ จนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจต้องพยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะไม่ควรที่จะโวกเวกโวยวายนะเวลาเจอเรื่องเจอราวอะไรเข้ามาตั้งสติก่อนแล้วค่อยๆแก้ไปทีละจุด และชาวกันบางคนอาจจะเจอลูกน้องที่ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์คดโกงหรือหลอกลวงคุณตรงนี้ต้องดูให้ดีด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีกันบางคนนะคะ เรื่องของการงาน หากใครก็ตามทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญาการตกลงเงื่อนไขข้อผูกมัดอันนี้ต้องดูให้ดีไม่ได้หมายความว่าดาวประจำตัวโคจรเข้มแข็งหรือออกกันออกจากดาวคู่อริคู่ศัตรูแล้วทำสัญญาได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องศึกษามากแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะบางทีมันอาจจะมีลับลมคมในอะไรแทรกหรือซ่อนอยู่ในเงื่อนไขสัญญานั้นคุณต้องอ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะคะ เรื่องของการเงินการทองกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้มันมีเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องใช้เงิน ใช้เงินด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่างหรือเหตุการณ์สถานการณ์บังคับให้คุณต้องใช้เงิน ในระยะปักหลังของเดือนตุลาคมนี้นะ ยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนคือมีอุบัติมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วคุณจำเป็นต้องใช้เงินในการซ่อมแซมรถมันเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช้จ่ายไม่ได้อะไม่ซ่อมรถเราก็ไม่รู้จะขับรถยังไงหรือเรื่องของสุขภาพไม่รักษาแล้วเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คุณต้องเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันหรือบางทีตัวเราไม่ได้เกิดเหตุอะไรแต่ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงของเราป่วยเราก็ต้องพาไปโรงพยาบาลต้องรักษาลักษณะนี้เป็นต้นนะคะ หรือชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นที่ทำให้คุณต้องใช้เงินอย่างเช่นกิเลสความอยากได้อยากมี ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สิ่งใหม่เข้ามาในบ้านได้ของใหม่เข้ามาครอบครอง นะคะแต่ต้องพึงระมัดระวังหน่อยนะชาวลัคนาราศีกันอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยจนเกินไปเพราะว่าในช่วงปลายปลายเดือนมันอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดเกี่ยวกับด้านการเงินเกิดขึ้นได้แล้วก็ให้ระมัดระวังการลงทุนถ้าคุณจะต้องลงทุนอะไรหรือมีใครมาชักชวนอะไรจะต้องมีความรู้ในสิ่งสิ่งนั้น เพียงแต่ว่าเขาเอาเปอร์เซ็นต์มาอ้างนะคะเอาผลตอบแทนมาอ้างคุณก็หูตาลุกวาวแบบนี้ไม่ได้นะคะจะต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะ ชาวลัคนาราศีกันคะในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภ จากญาติมิตร นะคะหรือจากเพื่อนสนิทจากคนที่อยู่ใกล้ชิดตัวคุณอาจจะเป็นตัวเลขวันเดือนปีเกิดของเขาหรือความฝันของเขาก็ได้นะคะก็ลองดูนะมีโชคมีลาภเข้ามาทำให้คุณได้ใจชื้นใจฟูแต่สิ่งที่เด่นๆเลยมีเกณฑ์ได้ของใหม่ได้ของชิ้นใหญ่มาครอบครองบางคนอาจจะไม่ใช่ชิ้นใหญ่แต่เป็นของที่มีมูลค่าของมีราคาก็ได้นะคะในเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาราศีกันมีอาการปวดหัวแพ้อากาศไมเกรนบางคนเป็นภูมิแพ้บางคนมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับอาการแพ้ให้พึงระมัดระวังให้ดีหรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะการหายใจหลอดลมปอดอย่างเงี้ยค่ะต้องดูให้ดีช่วงนี้อย่าไปในที่แออัดอย่าไปในที่ที่ชุมชนที่คนคนเอ่อที่ที่มีคนเยอะๆต้องหลีกเลี่ยงไม่อย่างนั้นอาจจะติดหวัดติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายและชาวกันบางคนอาจจะมีอาการนอนไม่ค่อยหลับนะคะก็ต้องพยายามเอ่อ balance ตัวเองหน่อยบางคนนอนดึกมากตื่นสายมากพอจะนอนอีกทีนึงนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องห่างจากคนรักคู่รักกันบ้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าห่างกันตลอดนะมันเหมือนกับใครคนใดคนหนึ่งต้องเดินทางไปไกลไปต่างจังหวัด เลยทำให้คุณกับคนรักต้องห่างกันด้วยความจำเป็นด้วยเรื่องของการงานด้วยเรื่องของเอ่อเวลาที่ไม่ตรงกันนะคะอาจจะทำให้เกิดความน้อยอกน้อยใจกันบ้างก็ต้องพยายามประคับประคองและใส่ใจรายละเอียดต่อกันและกันให้มากขึ้นส่วนชาวกันท่านใดที่โสดอยู่นะคะช่วงนี้จะมีเพื่อน ได้แนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักหรืออาจจะเป็นจังหวะที่คุณได้เป็นแฟนกับเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยมหาลัยก็ได้ได้เริ่มต้นคุยกันได้เริ่มต้นจีบกันลักษณะนี้เป็นต้นค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันสมัยก็ต้องขอให้ชาวกันนะคะที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ได้น้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไป และก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆหรือพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ